คุณโสภณ สรัมนะครับรองนายกก็กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีคณะกรรมการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีมติให้ปลดล็อกเวลาจำหน่ายตอน
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการรับฟังความเห็นนะ สิบห้า วันแล้วเสร็จ ก็เอาง่ายๆก็คือคิดว่านะน่าจะกลับมาขายได้อะขายได้ตอนแม้แต่บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นอืม
นี่ไง คือแต่เดิมเนี่ยขายได้ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ขายดื่มได้ และอีกทีหนึ่ง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ก็คือห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
อืม
งอกที่เพิ่มขึ้นก็คือช่วงว่างตรงเนี้ย สิบสี่ถึงสิบเจ็ด แล้วคุณรู้ใช่ไหมเมื่อก่อนทำไมเขาไม่ให้ขาย สิบสี่ถึงสิบเจ็ด
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ logic นี้เลย
เขาบอกว่ากลัวข้าราชการไปดื่ม
นี่คือเหตุผลเนาะ
เออ เขาเขียนเอาไว้
เป็นเหตุผลที่ไร้สาระซินดี้เลย
อ่า ซินดี้โอเค
ไร้สาระ
เพราะว่าเขากลัวข้าราชการไปใช้เวลาไปดื่มไง จริงๆ ถ้าข้าราชการกล้าไปดื่มในเวลางานจริงๆควรจะไล่ออก
ก็ให้ออกจากงานเออง่ายแค่นั้นเอง
ทำไมเราต้อง
ไม่ใช่มาทำให้ทั้งประเทศต้องวุ่นวาย
ทำไมเราต้องไม่ขายเหล้าเพราะกลัวข้าราชการไม่ทำงาน ก็แค่ไล่เขาออกไงคะ ในเมื่อเขากินเงินเดือนกินภาษีเขาไม่ทำงานก็แค่ไล่ออก
แต่มามามาดื่มเครื่องดื่มในอย่างนี้ในเวลาราชการก็เอาง่ายๆ
เวลางานอะ ไล่ออก
ผมว่าแล้วจริงๆนะยิ่งเป็นราชการยิ่งต้อง strict ใหญ่เลยหมายความว่ากฎระเบียบยิ่งต้องแรงอ่ะ
แต่นี่ทั้งหมดมันมาจาก ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ
อืมอ่ะก็ดีแล้วล่ะเปลี่ยนบ้างก็ดีนะ
ซึ่งสิ่งที่งอกมาอีกอันคือตอนแรกที่บอกว่าเที่ยงคืนจะไม่ให้ขายใช่ไหมตอนนี้หลังเที่ยงคืนก็ไม่ให้ขายแต่นั่งต่อได้หนึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
ให้นั่งต่อได้หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้น
ได้ถึงตีหนึ่ง
หลังเที่ยงคืนเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนั่งดื่มได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ห้ามซื้อเพิ่ม
ครับ